นายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ ปฏิบัติราชการติดตามโครงการในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกค่ะ ที่สำนักงานใหญ่ EECI ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางมาปฏิบัติราชการติดตามโครงการในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC นับเป็นการเดินทางมาปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดระยองครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ได้มีการประกาศวางมือทางการเมือง ขอลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยในช่วงเช้าได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมที่ยั่งยืนและเมืองนวัตกรรมชีวภาพการเกษตรสมัยใหม่ ศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะ เป็นศูนย์กลางควบคุมสาธารณูปโภคของเมือง สำหรับควบคุมและสั่งการระบบสาธารณูปโภค ระบบความปลอดภัย และระบบโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดภายในพื้นที่ มีห้องควบคุมปฏิบัติการซึ่งเปรียบเสมือนเป็นวอลลุ่มแห่งวังจันทร์วัลเล่ค่ะระบบในพื้นที่ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพภายในห้องควบคุมปฏิบัติการก็ประกอบไปด้วย video wall ขนาดใหญ่แล้วก็มี workstation สำหรับให้พนักงานปฏิบัติการ ควบคุมและสั่งการระบบปฏิบัติการต่างๆ ทั้งการมอนิเตอร์ข้อมูลทุกระบบภายในอาคารไปจนถึงภายในพื้นที่ของวังจันทร์วัลเล่แบบเรียลไทม์ พลเอกประยุทธ์กล่าวนะคะบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญเดินหน้าปฏิรูปประเทศทั้งทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในทุกมิติ โครงการ EEC จึงถือเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่รัฐบาลได้เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการสำคัญสำคัญเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และเพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศ สร้างรายได้ให้กับประเทศและเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนปัจจุบันการทำงานของพื้นที่วังจันทร์วัลเล่ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม EECI ทำดีแล้วแล้วก็อยากให้ทำต่อนะคะ เพื่อให้นวัตกรรมในอนาคตได้ทันประเทศอื่น โอกาสนี้ขอบคุณทุกคนแล้วก็อยากให้ปลูกต้นไม้แบบผสมผสาน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชนิดที่รัฐบาลปลดล็อกให้นำมาปลูกได้ เพื่อให้เป็นมรดกของลูกหลานและเป็นแหล่งท่องเที่ยว และแก้ปัญหาโลกร้อน โดยฝากทุกฝ่ายให้ช่วยสานต่อนโยบายด้วยนะคะ
หัวกะทิใช่ไหม รับมาศึกษาสถาบันเวทีเนี่ยปีละเจ็ดสิบหกคนใช่ไหม ไปไหนละคนคนเจ้าของ เจ็ดสิบกว่าคนใช่ไหมเจ็ดสิบหกคนนะหัวกะทิมาเลยปริญญาตรีปริญญาโทเราที่เราผลิตคนมาเราต้องทำทั้งในเรื่องของทางกายภาพอันที่สองคือเรื่องทรัพยากรมนุษย์ ใช่ไหมเราต้องมีเรื่องของหัวกะทิจะถึงแรงงานที่มีฝีมือนั่นแหละไม่งั้นต่ออะไรไม่ได้นี่คืออนาคตของประเทศที่รัฐบาลได้ทำมาหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงช่วงแรกของรัฐบาลที่ผ่านมาแล้วมาจนถึงวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือจะต้องสรุปเรื่องพวกนี้ให้ได้เพื่อจะให้รัฐบาลต่อไปได้ได้นำเหล่านี้ไปศึกษาว่าเขาจะทำต่อหรือไม่ต ต่อยังไงที่ทำอะไรมันต้องต่อแหละถ้าไม่ต่อมันก็จบแค่นี้ ก็สองล้านเราคาดการณ์มีล้านห้าหนึ่งจุดห้าล้านตอนนี้ลงทุนไปแล้วสองล้านล้านนะเพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าในช่วงที่สองในรัฐบาลหน้าแล้วปีหกหกถึงเจ็ดศูนย์เนี่ยระยะที่สองยุทธศาสตร์ของเราเดินหน้าไปได้สิ่งที่สุดที่ผมพูดไปทีแล้วคือเรื่องการคำนึงสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นผมให้คอนเซ็ปต์ไปแล้วว่าการประกอบการธุรกิจนั้นต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอีกคำหนึ่งคือสิทธิมนุษยชนในการประกอบการธุรกิจ นะเคารพคุ้มครองและเยียวยาก็ฝากปตทไว้ด้วยแล้วกันเรื่องเหล่านี้ท่านทำอยู่แล้วล่ะก็ทำให้มันเข้มข้นขึ้นเข้มแข็งขึ้นและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบริษัทต่างๆที่มาลงทุนทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศหลายอย่างก็อยากจะบอกสื่อว่าเราได้ทำไปเยอะแล้วมาก
หลังจากนั้นได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนหรือว่า เอส เอ็ม ซี Smart Manufacturing Center เป็นศูนย์ที่ตอบโจทย์การผลิตยุคใหม่พัฒนาไทยสู่ Industry สี่จุดศูนย์ มุ่งเน้นการพัฒนาแพลตฟอร์มที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการผลิต ผู้พัฒนาระบบ นวัตกร นักวิจัย ตลอดจนนักศึกษาในสาขาที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ผ่านกิจกรรมต่างๆได้ ทั้งในรูปแบบการสาธิต การเรียนรู้ และการทดลองปฏิบัติจริง รวมไปถึงกิจกรรมวิจัยเพื่อการสร้างนวัตกรรม โดยมุ่งเน้นใน ห้า ด้านก็คือ หนึ่ง ด้านการพัฒนาบุคลากรอุตสาหกรรมการผลิตครอบคลุมทุกระดับ สอง ด้านการผลิตตัวอย่างและเทสเบดที่ทันสมัยและครบครัน ก่อนการตัดสินใจลงทุนจริง สาม ด้านการสร้างเครือข่ายการเชื่อมโยงเทคโนโลยีและธุรกิจให้เกิดความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี สี่ ด้านการวิจัยพัฒนาวิศวกรรมเพื่อให้บริการแก่ เอส ไอ และภาคการผลิต และ ห้า ด้านมาตรฐานและบริการ ตรวจประเมินความพร้อมภาคการผลิต ปัจจุบันนะคะ ศูนย์ เอส เอ็ม ซี ได้เปิดให้บริการใน เจ็ด บริการสำคัญค่ะ ก็ประกอบไปด้วยตรวจประเมินระดับความพร้อมของโรงงาน บริการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร บริการศูนย์เรียนรู้สายการผลิตเพื่อการเรียนรู้ บริการเครื่องมือสำหรับวิเคราะห์ทดสอบ บริการวิจัยพัฒนาความต้องการเฉพาะด้าน บริการแพลตฟอร์มพื้นฐานเพื่อการผลิต บริการให้คำปรึกษาทางเทคนิค และบริการให้คำปรึกษาแหล่งทุนและสิทธิประโยชน์ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีค่ะยังได้มีการเข้าติดตามแนวทางการพัฒนา มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย ที่สถาบันวิทยาสิริเมธี ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังมาบตาพุดด้วยค่ะ